วัสดีค่ะ ว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะ แต่ว่าก็นิดนึงเนาะค่ะโอเค กลับมา เรื่องตามหัวข้อเลยค่ะหน้าข่อยมืดบอพี่น้องหน้าข่อยยังเป๊ะบอจ้า ขอบ้านไหนใส่คอนแทคเลนส์เด้นี่ สวัสดีค่ะเลยาชาแนล FC ที่น่ารักทั้งหลายนะคะ หัวก็จะเป็นสาวพรหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งลงจากบัลลังก์เมฆมาเมื่อกี้อะค่ะ มาขึ้นกันด้วยเรื่อง ฉันได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าทำไมขึ้นไลฟ์ฉันได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า มีคนลาออกจากงานโดยไม่แจ้งล่วงหน้าแหละ เออ ฉันก็เลยจะมาเล่าว่า ใน slovenia เขาคิดว่ายังไง ก็อย่างน้อยๆเรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าการลาออกจากงานโดยปกติจะต้องแจ้งล่วงหน้า30มื้อแม่นบ่พี่น้อง แต่ถ้ากรณีลาออกกระทันหันน่ะ มันมีผลอะไรกับเราบ้าง ถ้าใบอนุญาตทำงานใหม่ไม่ออก เราสามารถทำงานได้ไหมนะคะ มาฟังกัน ค่อย ถ้าใครคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์นะ แต่จะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้เพราะว่ามองไม่เห็นนะคะ สายตาบ่เห็นหุงค่ะ ไม่เห็นหุงนะคะ ไม่เห็นหุง แต่ก็จะพูดไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะอ่านโทรศัพท์ประมาณนี้ก็จะอ่านแบบนี้นะคะ ก็คือหลักๆทั่วไปเรารู้อยู่แล้วว่าการลาออกจากงานนะคะ จากนายจ้างเก่าเราต้องแจ้งลา อย่างน้อยก็คือ 30 วันก็คือโดยปกตินะคะ ในประเทศ slovenia การลาออกจากงานโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าอาจขัดต่อกฎหมาย เว้นแต่บางกรณีพิเศษ ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อไปนี้นะคะ ซึ่งบางคนก็แบบว่า รู้อยู่แล้วจะพูดทำไม ก็พูดค่ะ ต้องหาเรื่องพูดเพื่อจะขึ้นไลฟ์นะคะ เพื่อคุณได้มาชมนะคะไม่สาระแนก็ไม่ใช่เลยาเนาะ1ความรับผิดชอบต่อด้านค่าเสียหายของลูกจ้าง หากลูกจ้างไม่ปฏิบัติตามระยะเวลาการแจ้งลาออก นายจ้างอาจเรียกร้องค่าเสียหายความชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการลาออกกระทันหันได้นะคะ 2ไม่ได้รับเงินชดเชยจากการเลิกจ้าง หากลูกจ้างลาออกโดยไม่แจ้งล่วงหน้า พวกเขาอาจไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยที่ปกติจะได้รับในกรณีที่ถูกเลิกจ้าง เนื่องจากเหตุผลทางธุรกิจหรือความสามารถในการทำงานนะคะ 3สูญเสียสิทธิประโยชน์จากสำนักงานจัดหางาน ลูกจ้างที่ลาออกจากงานเองโดยไม่มีเหตุผลที่สมควรอาจไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชย กรณีว่างงานจากก็คือไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์หรอกไม่มีสิทธิ์เลยนะคะ ถ้าเราลาออกเองเนาะ 4 นายจ้างอาจยื่นฟ้องร้องทางกฎหมาย อันนี้น่าคิด อันนี้น่าคิด นายจ้างอาจยื่นฟ้องร้องทางกฎหมาย เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายหากพิสูจน์ได้ว่าการลาออกกระทันหันนั้นส่งผลต่อธุรกิจหรือทำให้เกิดความสูญเสียทางการเงิน สูญเสียทางการเงินยังไง เขาก็ต้องฟ้าวไปจ้างคนมาเพิ่มเสียหายหลายอย่างพี่น้อง ก็แล้วแต่ธุรกิจว่ากันไปเนาะ และทีนี้ข้อยกเว้น การลาออกแบบเร่งด่วนที่ลูกจ้างจะได้ค่าชดเชยคือ นายจ้างยกเลิกจ้างเองนะคะ ยกเลิกกระทันหันนะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วมองไม่เห็นนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ยังไม่ได้อาบน้ำแต่กินกาแฟแล้วนะคะ อ่ะว่าไปนะคะ ยกเว้นการลาออกแบบเร่งด่วนก็คือการเลิกจ้างแบบฉุกเฉิน หากลูกจ้างลาออกเนื่องจากเหตุผลพิเศษ เช่น นายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง ถูกกลั่นแกล้งในที่ทำงาน หรือสภาพแวดล้อมในการทำงานไม่ปลอดภัย ลูกจ้างสามารถยุติสัญญาจ้างงานได้ทันที โดยไม่มีผลกระทบทางกฎหมาย และอาจมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยหรือเงินช่วยเหลือกรณีว่างงานนะคะ แล้วทีนี้ หากลูกจ้างเป็นชาวต่างชาติล่ะ เมื่อกี้พูดในกรณีทั่ว ๆ ไปนะ พูดถึงกฎหมายทั่วไปนะ ทีนี้มาลงลึกละข่อยเป็นคนไทยก็เว้าเรื่องคนไทยแหละเนาะข่อยสิเป็นนินทาประเทศอื่นก็บ่ใส่แม่นบ่ล่ะ หากลูกจ้างเป็นชาวต่างชาติที่ทำงานใน slovenia โดยมีใบอนุญาตพำนักและทำงาน การลาออกจากงานโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าอาจส่งผลกระทบเพิ่มเติมดังนี้นะคะ สูญเสียใบอนุญาตทำงาน อันนี้ ขึ้นอยู่กับนายจ้างละว่านายจ้างจะเอาไว้ต่อไหมหรือว่ายกเลิกนะคะถ้าเป็นเลยานี่ก็โอ๊ยใจบ่ได้ดีขึ้นหน้าตาแด้ออกจากฉันสักยกเลิกแล้วเป็นหยังฉันต้องมาเฮ็ดภาษีให้เจ้าเป็นบ้า หนึ่งสูญเสียใบอนุญาตทำงานใน slovenia ใบอนุญาตทำงานมักจะเชื่อมโยงกับนายจ้างรายใดรายหนึ่ง หากลูกจ้างชาวต่างชาติลาออกกระทันหัน ใบอนุญาตทำงานของพวกเขาจะถูกยกเลิก เว้นแต่จะหานายจ้างใหม่ และขอใบอนุญาตใหม่ได้อย่างรวดเร็ว รวดเร็วในที่นี้ก็คือภายใน 30 วันหรือถึง 60 วันนะคะ โดยว่าแต่อาจจะเป็น 30 วันก็ได้ 2จำเป็นจะต้องออกจาก slovenia กรณีที่หานายจ้างใหม่ไม่ได้นะ ถ้านายจ้างยกเลิกไอ้วีซ่าแล้วจำเป็นจะต้องออกจาก slovenia หากลูกจ้างสูญเสียใบอนุญาตพำนักและทำงาน พวกเขาอาจต้องออกจาก slovenia ภายในระยะเวลาที่กำหนด เว้นแต่กรณีหามางานใหม่ได้นะคะ 3ไม่ใช่ว่าฉันได้งานใหม่แล้วฉันก็ออกโดยไม่แจ้งก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะมีข้อต่อไปจะเล่าให้ฟัง อาจมีปัญหาในการขอใบอนุญาตทำงานหรือพำนักในอนาคต ไปยื่นกับนายใหม่แหละ แต่นายจ้างเก่าบอกว่า คนนี้นะ เหมือนเขาให้แบ็คลิสต์เรานะว่าคนนี้น่ะ ผิดสัญญานะคะ กรณีนี้ก็เป็นไปได้ ถ้านายจ้างเก่าให้แบ็คลิสต์ก็บอกว่า อาจมีปัญหาในการขอใบอนุญาตทำงานหรือพำนักในอนาคต การลาออกกระทันหันอาจส่งผลต่อการขอใบอนุญาตทำงานและพำนักในอนาคตเนื่องจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจพิจารณาพฤติกรรม ในการปฏิบัติตามข้อกำหนดก่อนหน้านี้ เจอนายจ้างอย่างเลยาเนี่ยโอ้ย บักอันนี้ผิดสัญญา สาวอันนี้ผิดสัญญาบ่เอาเด้อแบล็คลิสต์จ้ะ บอกขำๆ 4. สูญเสียสิทธิประโยชน์ทางสังคมนะคะ ชาวต่างชาติที่ว่างงานอาจสูญเสียสิทธิประโยชน์บางอย่างเช่นการประกันสุขภาพและความช่วยเหลือทางสังคมหากไม่สามารถลงทะเบียนเป็นผู้ว่างงานตามข้อกำหนดของกฎหมายได้นะคะ 5. อาจถูกเนรเทศหรือถูกห้ามเข้ายุโรปอีกในกรณีร้ายแรงนะคะ แล้วทีนี้ พูดกันเรื่องระยะเวลาที่หางานเนาะ ระยะเวลาที่ชาวต่างชาติจะสามารถหานายจ้างใหม่ใน slovenia ได้นั้นขึ้นอยู่กับปัจจัย เช่น ความต้องการของตลาดแรงงาน โอเค อันนี้แหละ บางคนที่เขาออกแล้วเขาอาจจะมีงานรองรับ แต่ว่าในการมีงานรองรับนั้นน่ะ คุณเปลี่ยน นายจ้างหรือยัง ในกระดาษในเอกสารคุณเปลี่ยนหรือยังคะ ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยน ภายในระยะเวลา คุณก็ยังไม่ได้สามารถที่จะใช้ใบอนุญาตของนายจ้างเก่ามาทำงานได้นะคะสาว ที่คุณทำได้เพราะนายจ้างเก่าเขาใจดีจ้า ถ้าเขาใจไม่ดีเขายื่นตั้งแต่วันแรกน่ะหมดสิทธิ์เด็ดจ้า คุณพ่อตำรวจคุณพ่อโปลิสไปลงเจ้าเด็ดจ้า ค่อยจะลอกเรื่องไปเรื่อยๆเนาะสไตล์เลยาเนาะ หลังจากออกจากนายจ้างเดิมชาวต่างชาติที่ทำงานใน slovenia ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมายที่กำหนดไว้ใน กฎข้อกฎหมายคนต่างด้าว ZTuj ก็คือ Zakon tuj Zakon ก็คือกฎหมายต่างชาติ-2นะคะ ZTuj-2และกฎหมายแรงงาน ZRD 1ดังนี้ 1. ลงทะเบียนกับสำนักงานจัดหางานหากไม่มีงานใหม่ทันทีนะคะกรณีคนไม่มีงานใหม่นะ หลังจากสิ้นสุดสัญญาจ้างต้องพำนักอยู่ในสโลวีนต้องการพำนักอยู่ใน slovenia ต่อไป ชาวต่างชาติต้องลงทะเบียนเป็นผู้ว่างงานที่สำนักงานแห่งชาติจัดหางานแห่งชาติของ slovenia นะคะหรือว่า Zavod นะคะ ภายในระยะเวลาที่กำหนดก็คือปกติ30วัน 2. กำหนดเวลาหานายจ้างใหม่และใบอนุญาตใหม่ สมมติว่าคนที่มั่นหน้าว่ากูออกกูมีนายจ้างใหม่มาแน่ๆเนี่ย เป็นกันเยอะ ก็คือว่าหากใบอนุญาตทำงานและพำนักของชาวต่างชาติเชื่อมโยงกับนายจ้างเดิม ใบอนุญาตดังกล่าวหมดอายุเมื่อสิ้นสุดการจ้างงาน ตามกฎหมายคนต่างด้าวZTuj-2ชาวต่างชาติจะมีเวลา 30-60 วันขึ้นอยู่กับประเภทของใบอนุญาตในการหานายจ้างใหม่และขออนุญาตใหม่นะคะ ขั้นตอนการขอใบอนุญาตทำงานและพำนักใหม่นายจ้างใหม่ต้องเป็นผู้ดำเนินการยื่นขอใบอนุญาตทำงานและพำนักแบบรวมขอได้ที่ Občina นะคะ Upravna enota นะคะในระหว่างกระบวนการนี้ชาวต่างชาติสามารถพำนักอยู่ใน slovenia ได้ แต่ไม่สามารถทำงานได้จนกว่าเอกสารใหม่จะได้รับอนุญาตนะจ๊ะสาวจือ คุณอยู่ได้ แต่ใบอนุญาตทำงานใหม่ ยังไม่ออก คุณทำงานไม่ได้นะจ๊ะ ผู้ใดทำอยู่นะ ตาวิเศษเห็นนะ เออ ประมาณนั้น เล่าให้ฟังเนาะ เพราะว่าถ้าคนเราน่ะคำว่าตาวิเศษอะไร มันก็ไม่ใช่ฉันไม่ใช่เธอจะดูหรอก แต่ว่า ใดๆนะถ้าเราจบกันแบบนี้มันก็คือจบด้วยไม่ดีใช่ไหม เราก็ไม่รู้หรอก เออ อันนี้เล่าสู่กันฟังไม่อยากให้เกิดเหตุนะคะ ค่อยก็เมาส์มอยไปตามวิถีของค่อยนี่แหละ เออ ก็คือสามารถอยู่ได้ขั้นตอนการดำเนินเอกสารที่แบบว่านายจ้างใหม่ยื่นขออนุญาตให้เราทำงานใหม่ เราสามารถอยู่ใน slovenia ได้ แต่ไม่สามารถทำงานได้จนกว่าจะได้รับอนุมัติใบอนุญาตใหม่ 4. ความเป็นไปได้ในการสูญเสียใบอนุญาต และต้องออกนอกประเทศ หากไม่สามารถหางานใหม่หรือขอใบอนุญาตใหม่ได้ภายในระยะเวลาที่กำหนด คุณอาจมีนายจ้างใหม่ก็จริง แต่ใบอนุญาตออกไม่ทัน คุณก็ต้องออกนอกประเทศนะสาว อย่ามันหน้า อย่าว่าสันนี่แหละยืนหนึ่งว่าสัน บอกไปตาสั่งเนาะข่อยก็บอกไปตาสั่งสั่งข่อยสั่งเจ้าของอยู่เด้เออ <laughs> หากไม่สามารถหางานใหม่หรือขอใบอนุญาตใหม่ได้ภายในระยะที่กำหนด ต้องออกจาก slovenia มิฉะนั้นอาจถูกออกคำสั่งส่งตัวกลับประเทศ และในบางกรณีอาจถูกห้ามเข้าพื้นที่เชงเก้น 5. สิทธิประโยชน์ทางสังคมและประกันสุขภาพก็คือว่ามันเสียนะคะ เว้นแต่จะลงทะเบียนเป็นผู้ว่างงานและมีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ แต่บอกแล้วว่าถ้าเราลาออกเองน่ะ คุณจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ นอกจากเหตุบางประการเช่น ถูกกลั่นแกล้งอะไรที่เล่ามาข้างต้นนะคะ อันนั้นกรณีนั้นได้ แต่ถ้าคุณลาออกเองเต็มที่คุณก็จะได้ลงทะเบียนแค่เป็นผู้ว่างงาน ก็ฝากถึงผู้ที่แบบว่า เออ ฉันเปลี่ยนนายจ้างใหม่ ฉันมีนายจ้างใหม่มาอ้าแขนรับฉันแล้ว welcome you เป็น professional คุณมาทำงานกับฉันได้เลย เออ แต่ถ้านายจ้างเก่ายื่นเรื่องฟ้องร้องหรือใด ๆ เพิกถอนใบอนุญาตของคุณ หรือว่าคุณมีสัญญาไอวีซ่าเก่าของคุณนะใบอนุญาตทำงานเก่าของคุณยังผูกพันกับนายจ้างเก่า นายจ้างใหม่คุณสามารถดำเนินการขอให้คุณใหม่ได้ แต่ว่าถ้าตราบใดที่ใบอนุญาตทำงานใหม่คุณยังไม่ออกมา คุณสามารถอยู่ได้ แต่คุณไม่สามารถทำงานให้ได้นะจ๊ะสาว เขาน่ะหูตาว่องไวอยู่นะ ถึงสิว่าตำรวจอยู่นี่จับโจรขึ้นบ้านบ่ได้ แต่จับต่างด้าวดิไวตาหน่ายเด้อข่อยสิบอกให้กับจับรถนี่เว้ยที่สุด ที่สุด ตาวิเศษเห็นนะ โอเค จบแค่นี้ละเดี๋ยวยาวเข้ามาดูให้หน่อยนะ ใครดูไม่ทันกรุณาดูย้อนหลังนะคะ ไปแล้วค่ะ จะไปอาบน้ำแปรงฟันใส่คอนแทคเลนส์นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปิดตรงไหนเนี่ย มองไม่เห็นแล้วมันก็เลยมองไม่เห็นอะไรเลย